Elon Musk ได้เป็น CEO ของ Dogecoin หรือไม่ มีหลักฐานมากน้อยขนาดไหน และถ้าเกิดเขาเป็นจริงๆ Dogecoin จะเป็นอย่างไรในอนาคต เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Dogecoin อีกเช่นเคยนะครับ และเราเชื่อว่า Dogecoin จะ go to the moon อย่างแน่นอนนะครับ ในปี 2021 ต้อง moon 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 หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ ก็ เรื่องของวันนี้นะครับ เรา ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับว่า Elon Musk เนี่ยเป็น CEO ของ Dogecoin หรือไม่ในขณะนี้นะครับ ซึ่ง ในข่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าผลสำรวจของคนออสเตรเลียถึง 50% นะครับเขาคิดว่า Elon Musk เนี่ยเป็น CEO ของ Dogecoin แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่า Elon Musk ตอนนี้นะครับไม่ได้เป็น CEO ของ Dogecoin นะครับ แต่ว่า บรรดาพวกสาวกต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Dogecoin นะครับ เขาก็ออกมาโหวตนะครับ แล้วก็ให้ความเห็นว่า Elon Musk ควรจะเป็น CEO ของ Dogecoin นะครับ ซึ่งการกระทำต่างๆที่ Elon Musk ได้ทำอยู่ตอนนี้ ก็เปรียบเสมือนเป็น CEO ของ Dogecoin ไปด้วยในตัวครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่การที่ Elon Musk นะครับได้ออกมาเป็น CEO ของ Dogecoin นะครับ ก็ทำให้ จุดเน้นของ Bitcoin เนี่ยมัน ต่ำลงไปนะครับ คือว่าเขาไม่ค่อยให้ความเห็นเกี่ยวกับ Bitcoin อะไรมากเท่าไหร่นะครับ หรือความสำคัญนะครับฉะนั้นทำให้แฟนที่ไม่พอใจนะครับ หรือว่าเป็นสาวก Bitcoin เนี่ยจำนวนมากก็ สั่งนะครับ คืออยากให้ Elon Musk เนี่ยออกไปจากโปรเจกต์ออกไปจากวงการคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับว่าเพราะว่า Elon Musk เนี่ยทำสร้างความปั่นป่วนนะครับ เกี่ยวกับราคาในคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ เราก็จะมาตอบคำถามกันว่า Elon Musk เป็น CEO ของ Dogecoin นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Dogecoin Master หรือไม่นะครับ ผมต้องตอบว่า ถ้า Dogecoin Master เนี่ยไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น CEO นะครับ เนี่ยอันนี้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะตอนนี้นะครับเขาก็ทำโปรเจกต์เหล่านี้นะครับ เป็นหน้าที่เหมือน CEO เลยนะครับ แต่ก็เราต้องดูในอนาคตนะครับว่า Dogecoin นะครับโปรเจกต์อันนี้มันจะไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าผมเชื่อแล้วว่าตอนนี้ไปได้ไกลมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญตัวหนึ่งที่ผมสะสมเอาไว้นะครับ แล้วผมเชื่อใน Elon Musk เลยทีเดียว แต่ก็ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ และ สุดท้ายนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ สุดท้ายคือ Line กลุ่ม ชื่อกลุ่ม Cryptocurrency Community นะครับ ในกลุ่มนั้นก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ มี คนต่างๆมารับชมนะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับว่าเทรดเหรียญไหนเล่นเหรียญไหนนะครับ แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงนะครับ ก็เข้าไปหาความรู้กันนะครับ เพราะเราจะทำให้ชุมชนคริปโตเคอเรนซีนะครับ ให้คนที่เข้าไปในกลุ่มเนี่ย ไม่ขาดทุนนะครับ ให้ได้กำไรกันเยอะๆนะครับ เพราะมันเป็นกลุ่มมันเป็นก้อนนะครับ มันจะเข้าใจถึงกระแสการตลาดต่างๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ